กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทีมข่าวเดินทางไปยังกรุงปอยเปตประเทศกัมพูชา ตำรวจไซเบอร์มีข้อมูลว่ากลุ่มสแกมเมอร์ใช้ซิมและเครือข่ายโทรศัพท์มือถือไทยเพื่อบริหารจัดการบัญชีม้าจากแนวชายแดนถึงแม้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
กรณีของการบริหารบัญชีเนี่ย เขายังต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ของไทย สัญญาณเน็ตของไทยเพราะว่า เพราะว่าเบอร์มันผูกกับบัญชีเขาไปใช้ บัญชีอื่นไม่เบอร์อื่นไม่ได้นะฮะ เขาก็เลยส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวแถวชายแดนนะครับเพื่อใช้สัญญาณเน็ตของไทย
เมื่อเดินข้ามแดนมาสามารถพบผู้ค้าซิมโทรศัพท์ได้ทั่วไปราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไป พวกเขาบอกว่าสามารถใช้งานซิมโทรศัพท์ได้ทันทีโดยไม่ต้องลงทะเบียน ทีมข่าวจึงขอซื้อซิมโทรศัพท์ไทยทั้งสามค่าย
ซิมทรูมีไหม
ราคาเท่ากันทุกอันไหม ที่ซิมไทยอ่ะ เท่ากันทุกยี่ห้อ
ทุกทุก ดีดีแท็กอะไรอย่างนี้ก็เท่ากันใช่ไหม กี่กี่บาท
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยห้าสิบเหมือนกันแต่ราคาเท่ากัน
อินเทอร์เน็ตฟรีเจ็ดวัน
เจ็ดวัน ใช้ได้เลยไหม auto
เออ auto auto
auto
auto
เป็นไปตามที่ผู้ค้าบอกซิมโทรศัพท์ทุกอันใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตน มีเพียงซิมจากค่าย ดี แท็ก เท่านั้นที่ระบุผ่าน เอส เอ็ม เอส ว่าซิมนี้ผ่านการลงทะเบียนแล้ว ต่อมาทีมข่าวตรวจสอบพบว่าซิมโทรศัพท์อีกสองค่ายผ่านการลงทะเบียนมาแล้วเช่นกัน นี่อาจเป็นความสะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานแต่เป็นเรื่องน่าหนักใจสำหรับตำรวจไซเบอร์
ช่วงหลังก็เช็คปรากฏว่ามันเป็นชื่อของ คนขายซิม พอเราไปตามคนขายซิมก็บอกจำไม่ได้แล้วขายใครเพราะว่าเขาไปใช้ชื่อเขาเปิดไว้ แล้วก็ขายเป็นแพ็คให้ให้คนที่มาซื้อไปครับ
ข้อมูลจากตำรวจไซเบอร์ระบุว่าจุดตรวจพบใช้ซิมและเครือข่ายโทรศัพท์มือถือไทยในต่างแดนเพื่อบริหารจัดการบัญชีม้าอันดับหนึ่งคือชายแดนไทยจังหวัดสระแก้วเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปัจจุบันกสทช.ไม่ได้จำกัดจำนวนการถือครองซิมโทรศัพท์แต่ผู้ที่ถือครองซิมมากกว่าห้าเบอร์ต่อหนึ่งค่ายต้องยืนยันตัวตนกับศูนย์บริการเท่านั้นถึงจะเปิดใช้งานซิมได้กสทช.ถือว่าผู้ครอบครองซิมโทรศัพท์รวมกันมากกว่าสามสิบเบอร์ขึ้นไปคือผู้ที่ถือครองซิมจำนวนมากซึ่งมีอยู่ประมาณ สองหมื่น คนในประเทศไทยจำนวนเบอร์รวมกันมากกว่าเจ็ดล้านเลขหมาย
จำนวนที่กลับมายืนยันตัวตนเนี่ยยังมีจำนวนที่ไม่มากตามตามที่ตั้งใจไว้ ตอนนี้ปัจจุบันก็เลยอยู่ระหว่างการที่จะหารือมาตรการเพิ่มเติมกับผู้ประกอบการนะคะแล้วก็อาจจะจัดทำดำเนินนโยบายหรือว่าเป็นข้อเสนอแนะต่อกสทช.ว่าอ่ะแล้วเราจะมีมาตรการตรงนี้แก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรแล้วถ้าเกิดคนไม่กลับมายืนยันตัวตนเนี่ยมันจะมีนโยบายอะไรต่อเนื่องไหมอย่างเช่น ระงับการใช้ซิมการ์ดหรือเปล่า ประเด็นตรงนี้แหละค่ะเป็นประเด็นที่มีความ sensitive แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยความระมัดระวังเพราะว่ามันกระทบต่อประชาชนทั่วไป
ถึงแม้อยู่ในกรุงปอยเปตแต่ทีมข่าวสามารถใช้ซิมโทรศัพท์ไทยที่เพิ่งซื้อมาทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารได้สะดวกโดยไม่ต้องเสียค่าบริการข้ามแดนอัตโนมัติหรือโรมมิ่ง จุดที่ทีมข่าวทดสอบการใช้งานห่างจากชายแดนไทยประมาณหนึ่งร้อยเมตร ทีมข่าวตระเวนไปทั่วกรุงปอยเปตพบว่าในรัศมี สองถึงสองจุดห้า กิโลเมตรจากแนวชายแดนไทยยังสามารถใช้บริการซิมและสัญญาณโทรศัพท์ไทยได้มีบ้างบางแห่งที่เป็นจุดอับสัญญาณ คณะกรรมการร่วมทางเทคนิคว่าด้วยการประสานและจัดสรรคลื่นความถี่บริเวณชายแดนหรือ เจ ที ซี มีข้อตกลงระหว่างประเทศว่าการบริหารคลื่นความถี่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาและแนวชายแดนไทยลาวล้ำได้ไม่เกิน เจ็ดร้อย เมตรถึง หนึ่ง กิโลเมตร
คงต้องติดตามแล้วก็กำชับดูแลกับผู้ประกอบการของบ้านเราเนี่ยค่ะว่าถ้าเกิดว่าไปตกลงอะไรมาในแง่ไหนก็ต้องทำให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ใช่ว่าอาจจะมองในแง่ของการค้าจนเกินไปนะคะทั้งนี้เนี่ยก็คิดว่าการทำงานมันน่าจะรับรู้ปัญหาร่วมกันและน่าจะมีการปรับจูนด้านเทคนิคที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
กสทช.ยังมองว่าการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคอย่างเดียวไม่อาจช่วยป้องกันอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนได้ แต่ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศต่างๆช่วยกันติดตามจับกลุ่มกลุ่มมิจฉาชีพให้ทันท่วงทีด้วย จิราพรศรีแจ่ม ไทย พี บี เอส รายงาน